สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเป็นรายจ่ายนะคะที่ครูปุรีจ่ายไป ส่วนอันนี้เป็นรายจ่ายนะคะ ส่วนอันนี้เป็นรายการโอนเงิน จะเห็นว่าในปัจจุบันนี้ในเรื่องของการใช้เงินมันก็จะเป็นดิจิตอลหมายความว่ามันเป็นเรียกว่าการใช้เงินที่ไม่ต้องใช้เงินสด สแกนจ่ายด้วย QR code จ่ายผ่านแอปพลิเคชันนะคะต่างๆของธนาคารเป็นต้น เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเราแทบจะไม่ได้พกเงินสด การจ่ายเงินมันก็ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพอการจ่ายเงินที่มันง่ายสะดวกสบายมากขึ้น เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องที่มันเป็นเทคโนโลยีมีสองด้านทั้งด้านดีด้านเสีย แล้วก็ ต้องระวังในเรื่องของมิจฉาชีพหรืออะไรก็คือต้องมีความรอบคอบนะคะ ในการใช้เทคโนโลยีด้วยแล้วก็ตรวจสอบให้ดี นะคะ เพราะว่าพอเราโอนไปปุ๊บเนี่ยเป็น auto มันจะเกิดความเสียหายตามมา ก็ต้องเรียกว่ารอบคอบขึ้นแหละ ถึงแม้มันจะสะดวกสบาย แต่เราก็ต้องมีความรอบคอบในการที่จะ ช็อปผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ หรือไม่ก็เป็นระบบการโอนเงินผ่าน banking ต่างๆด้วยนะคะมีความรอบคอบแล้วก็ตรวจสอบดูให้ดีด้วยนะคะ